ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับรายการ GRO Gamer TV นะครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกเอาชีวิตรอดในคืนแรกนะครับใน Minecraft นะครับก่อนอื่นเราก็ต้องหาไม้ก่อนเลยนะครับ ไปหาไม้กัน ลุยอุ้ยหมูเอ้ยบัวเต็มเลยอุ้ยสะดุด ตัดไม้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 ต้นไม้ตัดไม้
เฮ้ยไอ้สัตว์กดกูจะเอา
ตัดไม้ตัดไม้กันก่อนนะครับ
อะไรจะมากดไม่ได้อ่ะ
อ๋อเสร็จแล้ว ต่อไปก็ครับ ครับไม้โอกันก่อน
เฮ้ยทำไมฝั่งกู
ปลูกต้นไม้ปลูกต้นไม้ครับปลูกต้นไม้
ในป่ามึง
โอ้
แก
ไปตัดไม้กันก่อน
3 4 3 3 4 3โอ้ยคุมมาจากไหน
อ๋อครับ
เฮ้ย
ตัดไม้กันก่อนนะครับ
อะไร อ๋อแล้วอะไร อัพทำไมเวลกูยังไม่มีเลยอ่ะอ๋อ
อุ้ยถ่านเต็มเลยตรงนั้นอะ ค่อยไปตัด
ไม่เว้ย กูไม่ใส่กางเกงเว้ยแต่เขา
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
แม่ที่จะตาย มี เริ่มเกมอ่ะ เดี๋ยวเอฟอยู่ในฐานก่อน
โอ้ครับ อ๋อครับเสร็จแล้วตัดไม้กันก่อนเลย
ไอ้บอลเอฟอยู่ไหนวะเฮีย เฮ้ยบอล
ดอดน้อย
ประตูอยู่ไหน นี่นัดที่หนึ่งสเกาสอย ประตู
โอ้
เลมีอยู่ไหน ประตูเลมี
ฆ่าสัตว์ ฆ่าสัตว์ฆ่าสัตว์ฆ่าสัตว์ โอ้ยฆ่าไม่ติด ตาย ข้าวมันอุ้ยใครวะ อุ้ยแอปเปิ้ล เจอแอปเปิ้ลฮะเอาแอปเปิ้ลตีไก่ อ้าวแอปเปิ้ลตก เฮ้ย sugar cane เจอ sugar cane Sugar โอ้ย โอ้โหโอเคเก็บ
คืออะไรดูว่าคือ
ไอ้เหี้ย
อ้อย โอเคคืออ้อยเอาไว้ปลูกเอาไว้ปลูกเอาไว้ปลูก
ปลูกทำไมวะ
อุ้ยเจอฟักทอง
มาเลยกูตั้ง
ฟักทองดอง
เขาเขียน
ไปไหนต่อดีครับไปไหน
gunpowder เอาเปล่าของบอล
เออ
เอาหมดใช่ไหม คืออะไรที่มันแบบ
งั้นเดี๋ยว
ก็คือเอามาแลก
ลองไปทางโน้นดีกว่าเฮ้ย โอ้โหโดนหูฟังหลุดเลยเฮ้ยน้ำมันหมู่บ้าน NPC นี่หว่า เฮ้ยจะพักอาศัยอยู่บ้าน NPC ชั่วคราวก่อนแล้วกัน นะครับไป ก่อนไปก่อนเร็วๆโอ้โหหมู่บ้าน NPC CC โอ้ยรีบไปเร็วๆ
อยู่ไม่ได้เลยอ่ะโอ้ยอยู่ไม่ได้
โอ้โหน้ำท่วมบ้าน
อยู่ไหนของกู
โอ้ยน้ำท่วม
ฉันเลย ขอยา regen อันนึงกูขออย่างเดียวยา regen เอากูยังกด regen ไว้ให้กูหน่อย regeneration น่ะ มี rune ได้เปล่ามี
ช่วย ไม่มีของ
เก็บของมันดิไอ้เหี้ยมึงโดนของกูเลยแล้ว อะไร เอ้า แม่กูคือตะเกานี่
นี่ไง เจอแล้ว
เฮ้ยไอ้สัตว์นี่ อยากมี rune ป่ะเนี่ย rune อยู่ตรงไหนอะ
โอ้ยของฟรีของฟรีครับ
แม่น้ำอะมันก็น้ำ
โอ้ย
เฮ้ยมี
เราจะอยู่อาศัยในบ้านนี้ก่อน
พี่โอ้ยเอาบิงแล้วลูกแก้วหวาไม่ใช่บิงไอ้สัตว์
ผมโอ้ตอนนี้ก็ยังไม่มืดเลย ไปไหนต่อ
มาตอนที่อารมณ์
เราไปดูบ้านนี้กัน โอ้ย เดินได้ช้า
เฮ้ยว่าไงหวัดดีไอ้สัตว์ เฮ้ยอะไรมึง มีแม่น้ำได้ดิแม่น้ำแม่น้ำ เอาแม่น้ำกูมา เฮ้ย
โอ้โหบ้านเละเทะมากเลย
ธนูหน่อย
ไปของคุณเนี่ย NPC
ธนูหน่อย
คุณทำอะไรอ้าวทำไมตีไม่ได้วะ
โอ้ย
โอ้ย
สงสารกูเลยเหรอ
ขอโทษนะครับผมไม่ได้ตั้งใจ
กูวินวอล์กเลยแบบ อะไร
อ๋อไม่มีที่นอนเลยอะทำไงดีนี่ไงคนแก่นั่นไงเจอแล้ว
บอลแลกเนื้อซอมบี้32อัน
ขโมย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 
โอเค
เอามาให้กู
มึงเอาไปแดกเหรอบอล
ยังไม่ได้ขออนุญาตเขาเลยแต่ก็ตีไปก่อนเลย
แล้วไม้ทำอะไรได้
แต่จะค้าอัปเกรดบ้านก็ได้
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
กันทำไมวะฆ่าแม่งไอสัตว์เอ้ย
สโตนกู14อันให้กูได้10อัน
กูเจอหนึ่งอันแล้วไม่รู้อะ
ออกไปที่บ้านกู
เนื้อซอมบี้อยากแลกอะไรบอกมา
ฆ่ามันเลยอย่าปล่อยให้มันเหลือ
อะไรนะ
32อันหมด
อะไรอ่ะ
อยากแลกอะไรบอกมา
ตอนนี้บ้านนี้เป็นของเราแล้วฮ่อฮ่อฮ่อ
เป็นอะไรที่สนุกจริงๆเว้ยอย่ามากระโดบ้านกูเลยสัส
ยังไม่ได้ขออนุญาตเขาเลยว่าจะขออยู่ฆ่าแม่งไอ้สัตว์
เฮ้ยต้นไม้
แต่ตอนนี้บ้านนี้เป็นของเราแล้วเฟ้ย
โลก ต้นไม้โลกเกิด What the fuck
อ๋อมา ไปไหนต่อดีครับ
โอ้ มุกุนาวสุโนคุนานิกา
ตอนนี้ก็ยังไม่มืดซะด้วยไปหาข้าวหมูกันดีอะ
เกิดแล้วเว้ย
เดี๋ยวการจะกันหาเดี๋ยวกัน
โอเคอันนี้เป็นช่วงโบนัส
รู้สึกหิวรู้สึกหิวกินกัน
ระวังมีเสียง
มีอะไรโอ้โห
โอ้ใกล้จะมืดแล้วเนี่ย
โอ้ไปได้ ไม่นานแค่นี้ไอ้สัส
ไปครับใกล้จะมืดแล้วเข้าบ้านก่อน
อึ้ง เฮ้ยยิงนี้ดีกว่าเว้ย เฮ้ยลูกธนูบอลขอลูกธนูมันหาย
เข้าบ้านเข้าบ้านไปนอนก่อน โอ้ยนอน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 ไม่ติดว่าสะอาด
มาเอามาอัปเกรด
หลับแล้ว <laughs> ฮ่าฮ่า อ๋อ
นี่ได้หมูได้เนื้อหมูย่างอีกไอ้เหี้ย
ดับเรียบร้อยแล้วครับ อ๋อสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบการเอาชีวิตรอดในคืนแรกเพียงแค่นี้นะครับ
บอล ตีธนูได้เนื้อหมู
ต่อไปอย่าลืมติดตาม part 2นะครับ จะเอาไว้ใต้ description ก็แล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ